สวัสดีครับ มาดูกันเร็วๆนะครับว่าทำไมหุ้นทั่วโลก ทั้ง S&P ห้าร้อย ทั้ง Nasdaq ร้อย ถึงร่วงหนักช่วงนี้ เรื่องของเรื่องเลยนะ มันเริ่มจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน ที่กลับมาร้อนแรงอีกรอบหนึ่งอะครับ หลักๆก็คือข่าวที่ว่า จีนอาจจะจำกัดการส่งออกแร่หายาก หรือ rare earths ซึ่งเจ้านี่มันจำเป็นมากๆกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ตลาดก็เลยกังวลสิครับว่า สงครามการค้ารอบใหม่จะมา ประเด็นแรกเลยนะ ก็เรื่องแร่หายากนี่แหละ คือจีนน่ะเขาเป็นเจ้าใหญ่สุดในโลกเลยนะ ผลิตตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด แล้วแร่พวกนี้ โอ้โห ใช้ในแทบทุกอย่างเลยตั้งแต่ชิป เอ ไอ เซมิ แบตรถ อี วี กังหันลม ยันเทคโนโลยีทหารนู่นเลย มีข่าวว่าจีนส่งซิกว่าจะจำกัดการส่งออก ถ้าทำจริงนี่ โอ้โห กระทบ supply chain ทั่วโลกหนักแน่ ๆ ครับ ต่อมาประเด็นที่ สอง ท่าทีของทรัมป์ คือทรัมป์มองว่าจีนทำแบบนี้มันผูกขาดไม่แฟร์เลย ก็เลยประกาศผ่านโซเชียลเลยว่า อาจจะตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีสินค้าจีนแบบจัดหนัก แล้วก็อาจจะมีมาตรการทางการเงินอื่น ๆ อีก แถมยังยกเลิกแผนที่จะเจอสีจิ้นผิงในงาน เอเปคด้วยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้จีนเขาก็มีสวนกลับสหรัฐบ้างแล้วเหมือนกัน อย่างเรื่องตรวจสอบ Qualcomm หรือคุมเข้มชิป เอ ไอ จาก Nvidia นะครับ สุดท้ายครับ ผลกระทบต่อตลาดเต็ม ๆ เลย พอทรัมป์ประกาศปึบ ตลาดหุ้นก็ร่วงทันทีเลย S&P ห้าร้อย เนี่ยลบไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ส่วน Nasdaq ร้อย นะ หนักกว่า ลบไป สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์เลย พวกหุ้นเทคโดยเฉพาะกลุ่มชิปอย่าง Nvidia Qualcomm AMD นี่โดนเทขายกันหนักมาก นักลงทุนก็ตกใจสิครับ รีบย้ายเงินไปหาที่ปลอดภัย อย่างทองคำพันธบัตรสหรัฐ กลัวกันว่าจะเกิดสงครามการค้ารอบใหม่ หรือ TradeWar สองจุดศูนย์ ก็สรุปง่ายๆเลยครับ ความขัดแย้งรอบใหม่ระหว่างสหรัฐกับจีน เรื่องแร่หายากกับเรื่องขู่ขึ้นภาษีนี้แหละ คือตัวการหลักที่กดดันให้ตลาดหุ้นทั่วโลก ดิ่งลงแรงในช่วงนี้นั่นเองครับ